สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นนะครับที่จะนำมาอธิบายเพิ่มครับกับประเด็นที่ตั้งเป็น topic อยู่ในขณะนี้นะครับว่า พอดีเขามีประเด็นว่าที่ถามมานะครับ ซื้อขายที่ดินน.3กมาแต่ หลังจาก เข้าไปครอบครองและตรวจสอบ ไปยื่นนะครับ พบว่าเนี่ย มันอยู่ในเขตป่าเนี่ย มันสามารถออกโฉนดได้หรือไม่อย่างไร ก็เลยจะหยิบยกประเด็นนี้ มาคุยกันนะครับ ซึ่งน่าจะมีหลายคนที่ประสบพบเจอปัญหานี้ หรือแนวทาง ในการออกเอกสารสิทธิ์ หรือเขาเรียกว่าข้อต่อสู้ที่จะเป็นไกด์ไลน์ ในการที่จะพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระเนี่ยขออนุญาตบอกกล่าวช่องทางนะครับ ผมมีช่องทางหลักๆ3ช่องทางครับ ช่องทางที่กำลังไลฟ์เนี่ยก็คือแฟนเพจครับนี่ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่านะแล้วก็ ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าจานวาครับจอจานสระอานอนหนูวอแหวนสระอานะครับซึ่งช่อง YouTube ค่อนข้างจะเป็นเนื้อหาสาระที่ละเอียดนะครับ แล้วก็ ยาวนะฮะบางคลิปก็ยาวหรือบางคลิปที่เป็นไลฟ์สดจะยาวแต่บางคลิปที่เป็นเนื้อหาเฉพาะ topic นั้นๆก็จะ แค่นั้นก็จะสั้นนะครับใครไปค้นคว้าอะไรก็แนะนำให้ไปค้นคว้าที่ YouTube มากกว่าแล้วก็ TikTok ครับ ตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มสั้นๆไม่ยาวมากนะครับ JARNWARR นะครับใครจะสมัครสมาชิกโน่นนี่นั่นก็ตามอัธยาศัยทุกแพลตฟอร์มนะครับก็มีให้สมัครสมาชิกอย่างแฟนเพจเนี่ยเขาก็มีเรื่องให้ดาวใช่ไหมครับก็สนับสนุนให้ดาวกันได้หรือช่อง YouTube เขาก็จะมี ปุ่ม Super Thanks ก็คือปุ่มขอบคุณ แล้วก็การสมัครสมาชิก รายเดือนโน่นนี่นั่นก็เป็นเรียกว่าบริษัทของเจ้าของแพลตฟอร์มนั่นแหละเขาดำเนินการให้โอเค เข้าสู่เนื้อหาสาระกันเลยครับ หนึ่งครับน.3กอยู่ในเขตป่า นะครับ ออกโฉนดได้หรือไม่นะครับตัวนี้คือมีน.3กแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกครับการจะออกโฉนด นะครับการจะออกโฉนดที่ดินเนี่ย นะครับ ต้องดูอะไรครับ ต้องดูกฎหมาย ระเบียบหนังสือสั่งการนะครับ ในวันที่ยื่นคำร้องคำขอนะครับ ส่วนวิธีการออกนะครับ ให้ดูวิธีปัจจุบัน ว่ามันให้ดูกฎหมายปัจจุบันนะครับ ในห้วงเวลานี้ครับแน่นอนว่าการจะออกได้หรือไม่ได้ เราต้อง ดูว่ามันต้องห้าม ตามกฎกระทรวง 43 หรือเปล่าครับ กฎกระทรวงนี้มาปิดประตูปิดล็อกหลายๆประเด็น หลายๆพื้นที่ที่เคยออกได้ โดยไม่มีข้อห้ามอะไรมามากมาจำกัดอะไรมากเนี่ย ก่อนหน้านั้น พอกฎกระทรวงพอ1 เมษายน 37ปุ๊บเนี่ย ปิดตายเลยครับ หลายๆประเด็นนะปิดตาย <laughs> ปิดตาย ก็เป็นเหตุให้ค้างเตอะอยู่หลายเรื่องนะครับที่เป็นประเด็นปัญหา นะ กฎกระทรวง 43 เนี่ยหลักๆก็คือ ที่อยู่ในเขตรัฐครับที่ทางการเขาสงวนของห้าม ที่เขาหรือภูเขาครับ ที่สาธารณประโยชน์พวกนี้ ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเราใช้เพื่อ ประโยชน์สาธารณะใช้เพื่อประโยชน์ร่วมกันพวกนี้ แล้วก็อะไร ที่เกาะที่เกาะเนี่ย ที่ภูที่เขาเนี่ยเว้นแต่ว่าเขามีสิทธิ์ครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย ที่ในเขตที่ดินของรัฐหรือที่ทางการเขาสงวนของห้ามไว้ นะครับ อย่างเช่นพวกเขตป่าไม้ถาวรหรือเขตพื้นที่ความลาดชัน ที่35 ร้อยละ35ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ป่านะครับตามมติครม.นะครับ3 ธันวาคมปี 28นั่นแหละครับเพราะฉะนั้น พวกนี้ ก็คือเป็น หลักเกณฑ์นะหลักเกณฑ์ที่จะออกโฉนดได้หรือไม่ได้ต้องพิจารณาตัวนี้ step แรก step ต่อมามาดูวิธีการออกปัจจุบันมีการออก2รูปแบบเฉพาะรายกับเดินสำรวจ สั้นๆง่ายๆครับใครอยากไปรู้รายละเอียดไปไล่ดูคลิปในช่อง YouTube ที่หลังเอาแล้วก็ได้ตอนนั้นอธิบายไว้แล้วว่ามันยังไงมีหลักเกณฑ์ยังไงแต่เฉพาะรายกับเดินสำรวจเฉพาะรายก็คือเฉพาะรายที่ไปยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดิน ก็คือจะออกเฉพาะรายได้ต้องเป็นที่ดินที่มีหลักฐานสำหรับที่ดินนะส่วนเดินสำรวจเนี่ยหรือออกทั้งตำบลเนี่ยนะครับเป็นที่ดินที่มีหลักฐานหรือไม่มีหลักฐานก็ได้แต่ต้องเป็นไปตามกฎกระทรวง 43 ข้อ 14 นั่นแหละนะครับก็ที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอย่างเคสนี้น.3 กถือว่าเป็นที่ดินที่มีหลักฐาน นะครับถือว่าเป็นที่ดินที่มีหลักฐานครับ เพราะฉะนั้นการออกสามารถออกเฉพาะรายได้ครับที่สำนักงานที่ดิน ในเขตที่ดินตั้งอยู่นะครับ เคสนี้หนึ่งนะครับออกโฉนดได้โดยการออกเฉพาะรายครับ เฉพาะรายไหนเฉพาะราย ที่ไปยื่นคำขอ เสียเงินเสียคำเสียค่าใช้จ่าย ของตัวเองครับนะครับ ไปยื่นคำขอได้ครับตามมาตรา 59 ประมวลกฎหมายที่ดิน นะครับเรื่องการออกเฉพาะรายครับ มีหลักฐานอะไรบ้างครับหลักฐานสำหรับที่ดินที่สามารถออกเฉพาะรายได้หนังสือหลักฐานการแจ้งการครอบครองหรือสค1ครับใบจอง ใบเหยียบย่ำ หนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็พวกนส3ครับ3เพียวเพียว3ก3ขอได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นนะ เกี่ยวกันไหมนะแล้วก็ โฉนดตราจองนะครับตราจองที่ทางการ ประทับรับรองว่าได้ทำประโยชน์แล้วแล้วก็ผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมาย จัดที่ดินเพื่อการครองชีพนะพวกที่นิคมสหกรณ์นิคมสร้างตนเองครับนิคมสร้างตนเองก็นค3นิคมสหกรณ์ก็กศน5เหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลสามารถนำไปออกเฉพาะรายได้นะครับอย่างตาม topic เขามีน3กสามารถยื่นออกเฉพาะรายได้ครับ นะครับ ถามว่ากรณีพวกนี้นะครับเวลาออกโฉนดเนี่ยตาม59เนี่ยประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย จะมีข้อจำกัดโน่นนี่นั่นไหมจำกัดจำนวนไร่ติดข้อกำหนดห้ามโอนไหมไม่ครับ พวกนี้ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นครับไม่มีข้อแม้ใดๆนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวจะมาบอกตอนท้ายนะครับ อยากออกกี่ไร่ก็ออกครับถ้า พื้นที่นั้นมันออกได้และเป็นพื้นที่ที่ออกได้โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ มาต่อนะครับก็คือ ออกได้แต่ เมื่อยื่นไปแล้วดำเนินการขั้นตอนแล้วนะกรณีนี้เขาถือว่า นะครับ ตามระเบียบที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันต้อง มีขั้นตอนเพิ่มครับ <laughs> หรือชาวบ้านหรือพี่ๆทนายบางคนชอบพูดกับผมว่า สร้างขั้นตอนเพิ่ม <laughs> แต่จริงๆเขาก็ทำตามระเบียบนะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับแค่บอกว่าเขาก็สร้างขั้นตอนเพิ่มตามระเบียบนั่นแหละระเบียบเนี้ย เปิดช่องว่ากรณีที่ดินที่มันคาบเกี่ยวเนี่ย ติดต่อโดยล้ำนะ หรืออยู่ใน เขตป่า5ประเภท นะครับผมเคยเขียนไว้ในแฟนเพจนะครับ เขตป่า5ประเภทมีอะไรครับ ป่าสงวนอุทยานพื้นที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าพื้นที่จำแนกให้เป็นเขตป่าไม้ถาวรพวกนี้ มันต้องมีกระบวนการเพิ่มขึ้นมาโดยการแต่งตั้งคณะกรรมการพิสูจน์ที่ดินตามกฎกระทรวง 43 นั่นแหละ พิสูจน์ว่าที่ดินแปลงนี้ มันมีที่ไปที่มาชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไรเขาก็ตั้งคณะกรรมการพิสูจน์ ตามกฎกระทรวงครับ นะครับ หลายคนถามมาว่าแล้วถ้าเป็นที่ดินที่เขตป่าเหล่านี้มันเป็นที่ดินข้างเคียงติดต่อมันเป็นที่ดินที่ติดต่อข้างเคียง โดยที่เราไม่ได้คาบที่ดินนั้นไม่ได้ติดต่อคาบเกี่ยวโดยล้ำหรืออยู่ในเขตป่าเนี่ยมันต้องเจ้าหน้าที่อ้างว่าต้องตั้งคณะกรรมการเพิ่มอย่างนี้ถูกไหมไม่ถูกครับ ถ้าเขตป่า5ประเภทเป็นที่ดินข้างเคียง ไม่ต้องสร้างขั้นตอนเพิ่มนะครับ <laughs> ไม่ต้องสร้างขั้นตอนเพิ่มครับ โดยหลักกฎหมายเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจในการมาตั้งคณะกรรมการครับถ้าเป็นเขตป่าห้าประเภทเป็นที่ดินข้างเคียง เพราะอะไรครับเพราะแต่ละหน่วยงานเขามีอำนาจหน้าที่ไประวังชี้หรือรับรองแนวเขตได้อยู่แล้ว นะครับ ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการเพิ่มให้มันเสียเวลานะครับ หลายคนว่าตั้งคณะกรรมการเพิ่มกรอบระยะเวลา นานเท่าไหร่นะครับโน่นนี่นั่น นานเท่าไหร่เนี่ย ผมไม่สามารถตอบได้เองได้ผมขออนุญาตอ้างอิงนะครับจากระเบียบ ระเบียบก็ประมาณ90วันครับระหว่างการเนี่ย แล้วก็คำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยกรณีการตั้งคณะกรรมการการยื่นที่ดินคาบเกี่ยวหรืออยู่ในเขตป่าเนี่ยก็เขาบอกว่า ยังไงก็แล้วแต่ต้องประมาณ90วันนี่แหละถ้างั้นมันก็ล่าช้าเกินสมควรนะตัวนี้เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองเขาเคยให้ มีคำพิพากษาไว้ นะครับ และคำพิพากษาเหล่านี้ก็ เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินก็มีแทบจะมีครับ แต่ว่าเขาจะเวียนไปกลุ่มงานไหนหรืออะไรก็น่าจะแจ้งทุกสำนักงานที่ดิน นะครับ ตัวนี้เป็นกรอบระยะเวลาตามคำพิพากษานะของศาลปกครองนะครับผมมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆหลายคนก็ถามมานะครับ ทีนี้การตั้งคณะกรรมการเขาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบว่าที่ดินแปลงนี้ มันชอบไม่ชอบอย่างไรได้มา ก่อนนะหรือหลังการเป็นที่ดินของรัฐหรือหลังการสงวนหวงห้าม ถ้าได้มาก่อนก็ออกให้ได้ครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับออกให้โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าที่ดินพวกนี้แม้จะอยู่ในเขตป่านะครับ แม้จะอยู่ในเขตป่านะครับถ้านส.3 กแปลงนี้นะครับ มาก่อนการเป็นที่ดินของรัฐหรือก่อนการเป็น ที่ดินสงวนหวงห้าม ก็คือเขาออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้3เพียวๆ3ก3ขเนี้ยเคสเนี้ยตาม topic เนี้ย นะครับ แม้ต่อมาทางการจะมีการสงวนหวงห้ามในภายหลังนะครับ หรือแม้ต่อมาเนี่ยมีการประกาศเป็นเขตป่าโน่นนี่นั่นหรือเขตป่าห้าประเภทที่ผมว่าเนี่ย นะครับ กฎหมายก็ คุ้มครองนะครับคุ้มครองคนมีเอกสารสิทธิ์ คนมีหนังสือแสดงสิทธิ์ นะครับน.3 กคนนี้ครับและคุ้มครองไม่ได้ธรรมดาครับสืบสิทธิ์ไปตั้งแต่เริ่มแรก ถึงปัจจุบันและรวมไปถึง ผู้รับโอน ด้วยนะครับก็ได้รับการสืบสิทธิ์ตามกฎหมายได้มีสิทธิการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายสืบสิทธิ์ไปถึงผู้รับโอน นะครับ ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าที่ดิน มาก่อนการเป็นที่ดินของรัฐเนี่ย นะครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องห่วงฉันครับเพราะไม่ใช่พระ <laughs> ใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ แม้อยู่ในเขตป่ามันก็สามารถออกได้เหมือนกันครับ โอเคครับ หวังว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจกับประเด็นนี้มากขึ้นครับผมก็เลยหยิบมาอธิบายเพิ่มเล็กๆน้อยๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านอยู่บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ